ในตอนนี้ที่อายุยังน้อยอ่ะมีแรงเที่ยวก็เที่ยวไปเถอะ เพราะว่าในวันหนึ่งที่คุณแก่ขึ้นเรื่อยๆคุณอาจจะเสียดายก็ได้ ว่าวันเนี้ยทำไมคุณถึงไม่อยากเที่ยวทำไมวันนี้คุณยังต้องทำงานงกๆหาเงินไปเพื่อรักษาตัวเองหรอ ถ้าวันนี้มึงมีแรงมึงเที่ยวไปเถอะวะมึงอาจจะไม่ได้รวยขึ้น แต่อย่างน้อยกูเชื่อว่ามันอาจจะเป็นความสุขเล็กๆที่จะทำให้มึงกลับมาสู้งานใหม่ได้
ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติ กลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่ายๆ ทานง่าย นอนง่าย ตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ให้กับสมอง ให้กับจิตใจ เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด กินอย่างเรียบง่าย ธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง เห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้ เรามีแค่นี้ก็ได้ เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งสิ่งนั้นมันต้องมา
คนเรามันต้องพักบ้างเหมือนกันนะ คนเรามันต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้าง มีเวลาให้ได้เติมพลังให้ตัวเองนะวันที่เราคิดว่าเรา เหนื่อย มันไม่ใช่วันที่คนอื่นจะสัมผัสได้เสมอนะ แต่เรารู้ตัวอยู่แล้ว แล้วมันไม่ผิดที่ เหนื่อยบ้าง ขอพักบ้าง ขอนั่งหายใจ ลึกๆสักแป๊บหนึ่ง หรือว่าหาอะไรที่มันแบบ เติมพลังใจให้เราอะเก็บไว้สักวันหนึ่งให้ ให้เราได้เติมใจเรา ให้มีพลังในการที่จะกลับไปทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่หรือว่าเป็นความรักอีกอย่างหนึ่งของเราก็ได้
ใช้ชีวิตให้สมวัยเถอะครับ ไม่ต้องตึงจนขาด หรือว่าหลวมจนหย่อน หากเหนื่อยก็แค่หยุดพักหายใจให้หายดี ไม่มีใครในโลกใบนี้สมบูรณ์แบบ แพ้บ้างก็ดี ผิดหวังบ้างก็ได้ อาจทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม ก็ได้ครับ
ใครจะไปยกมือขึ้น โยโย่
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ ที่แล้วแล้วมา ที่ฉันเคยเอาแต่ใจที่สุดเลย จะยังไง เป็นไม่ยอมสักอย่าง ฉันและเธอก็เลยต้องห่างเหินชักเหงาเหงาเวลาที่ขาดเธอเหมือนอะไรมันขาดไป
มาเก็บกระเป๋าเราไปเที่ยวกันนะเราไปเที่ยวกัน